หุย มานั่งกินชาคนเดียวเลยนะเธอ เธอ เธอนั่งตรงแดดเลยเธอไม่กลัวร้อนเลยหรือไงปกติผู้หญิงแม่งชอบร้อน
ไม่กลัวค่ะ
ชอบกลัวร้อนกันมากเลย เฮ้ย ถามจริงเหอะหนูทำไมหนูโดนแดดแล้วหน้ายังใสอยู่เลยอ่ะ หนูใช้อะไรอ่ะ
พี่บอยไม่รู้หรอว่าหนูใช้นี้อยู่
เฮ้ย
นี่
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
มันคือเซรั่มนะคะทุกคน
จึ้งมากเลยอ่ะ
อันนี้ใช้จริงนะ
เออ ใช้จริงอะหน้าวาวมากเลยอ่ะ
เนี่ย จะหมดขวดอยู่แล้ว
เลอ
นี่นะ
หนูใช้ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะ เช้าเย็น
มา โอ้
หลังอาบน้ำ
หลังเช้าอาบน้ำหลัง
ใช่
เช้าเย็นหลังอาบน้ำ
ใช
ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ขนาดนั่งเหนื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
่ ใช้ได้ไม่กลัวแดดค่ะ
เลอตบทีเดียวอยู่เลย
นี่
เฮ้ย
อันนี้คือใช้จริงนะคะ
เฮ้ย จริงว่ะ
นี่ จะหมดขวดอยู่แล้ว
เฮ้ย สุดยอด อันนี้ใช่ป่ะตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วสดถ้าพี่บอยสนใจทำไงอะ
พี่บอยดูที่ตะกร้าได้เลย
โอ้ สุดยอด โอเค เดี๋ยวไปปักตะกร้านะ เอ้ยพี่ให้พี่บอยเมียพี่บอยใช้มั่งดีกว่า
โอเคค่ะ ได้
ของเท่